ควบคุมปริมาณอาหารก่อน
อ่า
ยังไม่ได้ควบคุมคุณภาพ
อ่า
อ่าควบคุมปริมาณอย่าให้มันกินเกินพอพอควบคุมปริมาณได้แล้ว เราก็เริ่มควบคุมคุณภาพ ตัดมันออกตัดหวานเริ่มตัดมันเริ่มตัดหวานออกแต่ไม่ใช่ไม่กินนะครับ
อืม
ก็กินกินบ้าง
แต่ก็กินอยู่กับที่เป็น
แต่ก็
ไอ เอฟ
ใช่แต่การท้ากินตอนเวลา ไอ เอฟ
อ่า
แต่นอกเหนือเวลา ไอ เอฟ ผมก็กินน้ำเปล่าหรือไม่ก็กาแฟดำ
อ่า สวัสดีคนที่รักตัวเองทุกท่านนะครับ มาพบกับผมนะครับ อุ้มนะครับ แล้วก็นี่ครับ
แซวครับสวัสดีครับ
นะฮะสำหรับคนที่รักตัวเองนะฮะเดี๋ยววันนี้จะมาคุยเรื่องสุขภาพกับอาจารย์เซลนะครับ เอ่อเดี๋ยวเกริ่นก่อนนะครับว่าเซลมันลดน้ำหนักมาได้ ยี่สิบโลยังสิบ
จากร้อยหกอ่ะ
เหลือ
ก็เหลือตอนนี้เหลือแปดสิบแปด
ร้อยหก
สิบแปด
เกือบยี่สิบ
เกือบยี่สิบ
ครับนั่นแหละครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู สูตรสำเร็จนะครับอ่ะปูทางไป เริ่มต้นยังไงบ้างครับ ตอนเริ่มต้น
เริ่มต้นก็ เห็นจากคนอื่นเขาลดน้ำหนัก คิดว่าตัวเองทำไม่ได้ เพราะว่าการลดน้ำหนัก มันต้องการอดอาหารหรืองดอาหาร โดยการทำ ไอ เอฟ ซึ่งการทำ
อ่า
ไอ เอฟ มันจะทำให้เราอดอาหาร กลัวทำไม่ได้ พัก สิบหก ชั่วโมง กิน แปด ชั่วโมง
อ่า
กลัวทำไม่ได้ เห็นคนอื่นมาเล่าให้ฟัง ก็เลยลองไปอ่านใน Google ดู
อืม
ก็เลยลองทำกับตัวเอง ซึ่งมันก็ทำได้
ตอนแรกเท่าไหร่นะฮะ
พอ ตอนแรก ร้อยหก
ไม่ไม่ ไอ เอฟ
ไอ เอฟ ทำ อ่าพัก สิบหก กิน แปด ชั่วโมง
อ่าในจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้น พอมันลดลงมา เหลือ ร้อยสอง กิโล
อืม
ผ่านไปประมาณเกือบเกือบเดือน ก็รู้ว่าตัวเองทำได้เหมือนคนอื่นเขา
อ่า
เลยลองปรับเวลาลงมา
อืม
ให้เหลือ อ่า พัก ยี่สิบ กินแค่ สี่ ชั่วโมง ก็คือสอง
อ่า
มื้อ
อ่า
ครับ แล้วก็เริ่ม อ่า cardio
อ่า
ประมาณวันละ สี่สิบห้า นาที ด้วยการเดินสลับกับวิ่ง
อืม
แล้วก็ยกเวทประมาณ อ่า เกือบชั่วโมง
อืม
ทุกวัน
ทุกวัน
ทุกวันเลย ก็คือ วันไหนที่ไม่ได้มาทำงานก็คือไม่ได้เล่น ก็หยุดก็คืออาทิตย์หนึ่งหยุดวันหนึ่ง
อ่า หยุดครั้งหนึ่งอืม
ครับ ก็เหลือ จาก ร้อยสอง ก็จะมาเหลือ เก้าสิบห้า ทีนี้เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเอง
อ่า
จากที่เดิน แต่ก่อนมันเจ็บขา ก็เลยเดินอย่างเดียว พอเดินเสร็จ ก็วิ่งได้
อ่า
พอวิ่งได้ก็ ปรับอาหารลงมาอีก ลดคาร์โบไฮเดรต จากเคยกินข้าววันละ กินข้าวกินข้าววันละ มื้อหนึ่งกิน สี่ทัพพี ก็เหลือ ลดลงมาเหลือ สามทัพพี
อืม
ก็ต่อวันก็คือกิน หกทัพพี แต่ทุกวันนี้ผมกินแค่มื้อละ สองทัพพีก็เหลือ สี่ ตอนนี้ก็เหลือ
อืม
แปดสิบแปด ครับ
จุดจุดเปลี่ยนจุดเปลี่ยนที่แบบ มันจะมีคนเรานะครับ มันจะมีช่วงที่ เอ่อ ไม่เชื่อแล้วก็ช่วงที่ขยันนะจุดที่พีคที่สุดนะที่แบบว่าออกกำลังกายแล้วมีความสุขที่สุด มันอารมณ์มันยังไงฮะตอนนั้นน้ำหนักลงมาพอพอใจการออกกำลังกายพอใจการกินพอใจอยากรู้ช่วงที่พีคที่สุดและมีความสุขที่สุดในการออกกำลังกายฮะช่วงไหน
ก็ตอนที่หยิบกางเกงตัวเก่าขึ้นมาใส่
อ่า
จากแต่ก่อนผมใส่กางเกงเกือบเอวสี่สิบ
อ่า
ตอนนี้ก็เหลือ สามสิบห้า ก็กลับไปใส่กางเกงยีนตัวเดิมได้ก็เลย
อืม
มีความสุขกับการออกกำลังกาย ถ้ามีใครมาถามว่าออกกำลังกายมีความสุข ผมก็จะแนะนำทุกอย่างที่ผมรู้แล้วก็ศึกษามา
อ่า
ให้ให้คนอยากให้เห็นคนหุ่นดีและก็สุขภาพดี
อ่า
ครับ
แล้วก็ช่วงที่พีคที่สุดของการออกกำลังกายคือแบบอารมณ์ของความฟิต อ่าช่วงนั้นแบบว่ามันยังไงครับแบบว่าออกกำลังกายได้เยอะสุดฟิตสุดแบบอารมณ์แบบของการ
อ๋อ คือวิ่งได้สิบกิโล
นี่คือสุดยอดแล้ว
นี่คือสุดยอดของผมคือสิบกิโล ในหนึ่งชั่วโมง ครับ แล้ว
แล้ว
มีความสุขไม่คิดว่าตัวเองจะวิ่งได้ถึงสิบกิโล เคยแต่ ขับมอเตอร์ไซค์หรือขับรถยนต์แต่ไม่คิดว่าตัวเองจะเคลื่อนที่ได้ไปถึงสิบกิโลโดยที่ไม่พัก
อ่า อืม นั่นแหละไปถึงจุดที่แบบเฮ้ยแบงไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อว่าตัวเองจะทำได้
อ่า
จากคนที่กินเยอะ กินไม่รู้ว่าจะอิ่มตอนไหน กลับกลายเป็นมีกำหนดเวลาให้ตัวเองทำทุกอย่างให้เป็นระเบียบ มีวินัย
นี่นะฮะ
แล้วก็อดทน แล้วมันจะประสบความสำเร็จ
แล้วข้อที่สำคัญนะที่ผมอยู่กับเซลมานะครับคือทุกวันนี้เขาเป็นคนที่มีระเบียบนะฮะ
ครับ
ระเบียบที่แบบ <coughs> จะบอก วิ่งก็ต้องทุกวันนะฮะเอาทุกวันเวทก็ต้องทุกวัน แล้วก็คุมอาหารใน ช่วงนี้ก็เป๊ะๆนะครับแล้วก็ทำกับข้าวมากินเอง
บางมื้อ
บางมื้อนะครับนี่เป็นความแบบว่าสม่ำเสมอ สรุปว่าสูตรที่ดีที่สุดนะฮะเซลก็ทำมา เยอะเหมือนกันนะครับครับลดลดแป้งนะช่วงแรกๆสเปซสปานู่นนี่นั่นเดี๋ยวมาถามตัวนี้ที่มันสำเร็จ
ลดแป้ง
ไปได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
สูตรสำเร็จที่รวมมาแล้วที่ประสบมาเอาประสบการณ์คิดว่าแบบไหนดีที่สุดในความคิดของตัวเอง
เอ่อ เรื่องการควบคุมอาหารนี่สำคัญมากๆ
อ่ายกให้แบบไหนฮะ
ถ้าสำหรับผมการควบคุมอาหารนี่ ผมให้เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าเป็นควบคุมแบบไหนฮะที่ใช้
ก็ ควบคุมตอนแรกควบคุมจากที่เรา ควบคุมปริมาณอาหารก่อน
อ่า
ยังไม่ได้ควบคุมคุณภาพ
อ่า
อ่าควบคุมปริมาณอย่าให้มันกินเกินพอ พอควบคุมปริมาณได้แล้ว เราก็เริ่มควบคุมคุณภาพ ตัดมันออกตัดหวานเริ่มตัดมันเริ่มตัดหวานออกแต่ไม่ใช่ไม่กินนะครับ
อืม
ก็กินกินบ้าง
แต่ก็กินอยู่กับที่เป็น
แต่ก็
ไอ เอฟ
ใช่แต่การถ้ากินตอนเวลา ไอ เอฟ
อ่า
แต่นอกเหนือเวลา ไอ เอฟ ผมก็กินน้ำเปล่าหรือไม่ก็กาแฟดำ
อ่า
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของออกกำลังกายคิดว่าเป็นแบบไหน
อ่าออกกำลังกายผมให้ cardio ยี่สิบเหมือนกัน
อ่า
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยก weight อีกยี่สิบก็รวมเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ควบคุมอาหารเยอะที่สุดสำหรับผม
อ่านี่ครับเป็น
สำหรับผมตัวเองนะครับ
เออแล้วก็อีกข้อหนึ่งฮะ
ไม่ได้
การนอน
โอ้การนอนนี่ผมเปลี่ยนเลยนอนไม่เกินสี่ทุ่ม
อืม
ตื่นหกโมงทุกวันแต่บางวันก็ต้องฝืนตื่นเพราะว่าที่ทำงานต้องเข้างานหกโมงต้องตื่นตีห้า
อืม อ่า การนอนนี่ให้ความสำคัญเท่าไหร่ฮะ
ผมว่าสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืมการนอนก็สำคัญ
สำคัญมากๆเพราะเราจะได้ตื่นมาแล้วก็มีแรงเพื่อที่จะออกกำลังกายตอนเช้า
วัน วันที่รั่วมีไหมครับแบบกินกินเหล้ากินเบียร์กินเละเทะมีบ้างไหมครับ
วันที่ร่วมโอ <laughs> เละเทะครับผม
มีแล้วแบบว่าอันนี้
จัดเต็ม
ส่วนมากที่ผมเคยรู้สึกนะครับมันวันวันที่เละเทะแล้วมันจะขี้เกียจเอ่อมีความคิดตัวเองยังไงว่าให้ดึงตัวเองกลับมา
อ๋อก็คือ
ออกกำลังกายต่อ
อ่า แต่ก่อน กินสมมติผมกินเหล้าคนเดียววันหยุดก็คือกินหนึ่งกลม
อ่า
แต่ทุกวันนี้ก็เหลือครึ่ง
อ่า
ครึ่งก็เมาแล้วตอนนี้ แล้วถ้ากินเหมือนกันก็ต้องตื่นมาเพื่อสิ่งแรกต้องทำก็คือ หยิบเสื้อผ้าขึ้นมาด้วยแล้วก็หยิบรองเท้าเปลี่ยนชุดแล้วก็มาเดินก่อน
อืม
เพื่อที่จะไม่ให้เราขี้เกียจแต่ถ้าเราคิดว่าอีกสิบนาทีหรือชั่วโมงหนึ่งค่อยมาทำ รับรองขี้เกียจแน่นอน
อ่า
ต้องตื่นมารีบมาที่ทำงานแล้วก็หยิบรองเท้าใส่เสื้อแล้วขึ้นมาเดินก่อน
อืม
พอเดินเสร็จร่างกายเราปรับตัวค่อยเพิ่มความเร็วไปเรื่อยๆทำให้ชิน
อืม
ฝึกให้เป็นวินัย
เนี่ยแสดงว่า
แล้วจะเป็นทักษะติดตัวเราตลอด
ก็ใช้แบบนี้วันไหนที่ขี้เกียจก็ต้องทำแบบนี้
ต้องทำแบบนี้
อย่างน้อยก็ต้องขึ้นมาลุ้นลู่วิ่งก่อน
ใช่ครับจะยกเวทได้ไม่ได้ไม่รู้จะต้องมาบนลู่วิ่งก่อน
อ่าอันนั้นเดินเร็วเดินช้าได้เหงื่อไม่ได้เหงื่ออีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่ง
โอ้อันนี้เทคนิคดีครับ อันนี้ผมบอกตรงผมยังทำยาก
<laughs> พอร่างกายตื่นตัวแล้วเราจะออกรู้สึกว่าอยากออกกำลังกายต่อ
ผมเห็นมาเยอะแล้วฮะลูกค้าเนี่ย วันไหนขี้เกียจก็เรียบร้อยฮะนอน
<laughs>
ลองเอาสูตรนี้ไปใช้ดู
ครับใช่
ได้ผล
ได้ผลจริงชัวร์
ชัวร์
ดูผม ผมเป็นคนกินเยอะ
นี่
ดื่มหนักทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยได้ดื่มแล้ว
อืม
ก็อย่างต่ำก็สองอาทิตย์กินทีหนึ่ง
อืม
กินก็ไม่ได้กินเยอะแล้วเพราะเมาเร็วตอนนี้
อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้อีกอย่างหนึ่งครับแบบว่าอันนี้ผมก็รู้สึกเวลาเวลาเราออกกำลังกายเยอะๆเมื่อก่อนเรากินเหล้าเราไม่รู้ว่าเรื่องออกกำลังกายมันเป็นยังไงนะ
กินทั้งคืนเลยเออ
แล้วชีวิตเราก็คือเที่ยวกินความสุขมันเป็นอย่างนั้นแต่พอเราเดินมาสายนี้ไอ้เรื่องนั้นมันเป็นความสุขรองไปแล้วนะ
ใช่ครับสุขรอง
มันนานๆทีได้แต่แต่ไอออกกำลังกายนี่มันต้องมีทุกวัน
ใช่ แต่ก่อนแต่ก่อนคิดแต่เลิกงานจะไปกินเหล้าที่ไหน
อ่า
แต่ทุกวันนี้ มาแล้วคิดว่าเราจะมีเวลาตอนไหนที่จะมา
มาออกกำลังกายอ่า
ออกกำลังกาย
มันก็นะเปลี่ยนเปลี่ยนมุมมองเลยนะ
อืม ใช่
แล้วก็คิดขำๆก็ไม่น่าเชื่อเนาะว่าไง
ไม่น่าเชื่อว่าผมจะเลิกเลิกเลิกอยากดื่มเหล้าหนักได้ขนาดนั้น
เออ เออ
กินแต่กินได้แต่ไม่ได้หนักขนาดนั้นแล้ว
ในขณะที่ผมก็เหมือนกันนะช่วงชีวิตนึงบอกว่ากูขาดเหล้าไม่ได้แล้วชีวิตนี้ตื่นนะแต่ว่า
เลิกงานต้องเอาซะหน่อยซอยจุซอยจุ
เออ เออ เออไปเที่ยวผับไหนดี เออทุกวันนี้เออวิ่งไหนดีวะอ่า
วิ่งไหนดี ยกเวท
เมื่อ
กี่โมง
เมื่อก่อนเหล้ายี่ห้อไหนดีทุกวันนี้เฮ้ยรองเท้าแม่งรุ่นนี้ออกแล้วเว้ยแม่งใส่แล้วเออ
เออ พอจะซื้อรองเท้านี่ไม่ได้นะแต่พอซื้อเหล้าโอ้เอาเอา เลือกแล้วเลือกอีกรองเท้าแต่เหล้าแต่ไหนก็ได้ที่กินแล้วเมา
อืม เป็นนั่นแหละฮะทุกวันนี้ถ้าเราแบบว่า แค่เปลี่ยนเปลี่ยนมุมมองนะ มาสนใจสุขภาพมันก็ ทำให้เราใส่ใจสุขภาพมากขึ้นเรื่องพวกนั้นก็ เป็นเรื่องรองไปแล้ว นี่ดูตัวอย่างครับตัวอย่าง นี่สุดยอดแล้ว
ครับ
ให้เซลฝากสำหรับคนที่แบบว่า รักตัวเองอ่าแล้วก็อยากที่จะเปลี่ยนแปลงนะเอาแบบคนที่เริ่มต้นเลยนะแบบคนที่ ที่แบบว่าเละเทะอยู่แล้วก็แบบยังไม่ออกกำลังกายนะแบบคิดอยู่ว่ากูจะออกดีไหมฝากฝากให้กำลังใจเขาหน่อย
อย่ารอให้หมอบอกเราว่าให้เราออกกำลังกายให้เราบอกตัวเองลุกขึ้นมาแล้วก็ออกกำลังกายครับสู้ๆครับ
นี่สุดยอดครับผมแล้วสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวจะมาหาความรู้กับ เอส แอล แหละไม่งั้นก็คนแถวในฟิตเนสเนี่ยครับ ไปแล้วครับ สวัสดี เบอร์